นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภิกขเวดูดาภิกขุตั้งหลายตอนตรองสินใสบุริยาตอันว่านางเต้ารอตั้งหลาย นาสมสายจ้อยจืนนับได้หมื่นหกปันยิงเสียงอันร้องให้เหียงนางนาดได้นางเมือง เขานั้นเดิงเล่นคืนซาอื่นเต่าตอนไปยืนเกิงใจป้าเป่าร้องให้เก่าไปมาหันแล โอโรธาจากุมาราชาเวสิยานาจาปมานาอันว่านางเรือนดวงใจจ้าตั้งปอกาพุงปาม สยบตายตามเมื่อจูดาวกิ่งเกิงเต้าไปมา เสนาจ้างหลายหมู่นายมาอยู่เลือลามเสนาร้องตามยายหยาดผงสลาเตียวติน เขาก็ยิน สั่นร้องไม่รำให้สาสาเมื่อนั้นเดีย อาธามหาสัตตุเมื่อนั้นพระมหากษัตริย์ผู้เงาอาการาชดาจาเต้าก็ตรองกันตาหอมอื่นเมื่อเจ้าจึงจอมบาน สวยอาหารเดือดแล้วตอนโนแก้วประดับองเต้าก็ตรองเขาเครื่องพร้อมจู้ยังอานังกัน มีสีนาหันเป็นหมู่เขาไปสู่เต้าเก่าสู่กวนตั้งพระองค์กันที่ราชโกภาสาเตตัน ยังเครื่องขันเบาน้อยได้อันได้ปาเจ็ดด้อยยอมของเพียงวันนั้นเดีย ตามมาทางปากาเสนตุสัทธาอาหะปะกุดอมตนปั่นเพียวตนแก้วเก่ากาทาวาตตุตยวิวาสเนสุริยาสุกามานาปฏิอัฏฐวิสันตรุราชาตานังตาตุงอุปกามิลังนี ภิกขเวดุดาภิกขุตั้งหลายในมือกลางขึ้นอันนั้นได้รุ่งสายผ้าปุ่งขึ้นมา ส่วนพญาเวสสันตราดาษขึ้นขี่จ้างแก้วจัดมงคลมีหมู่คนเอหอนเต็มตุกเงต่างไป เสนาใหญ่ที่ถอยคนใหญ่น้อยสาสอนพงหมู่คนดารื่นจูผู้จึนจอมบาน ป้าองคารเดินเดียวจึงกล่าวถึงอามาตย์แก้วว่า วัฏานิวัฏากามานังดังนี้ ดูนาเปิ่นตั้งหลายคนผงได้ขอพาสู่จุงอื่นต่อนาตันใจ คนผงได้มักเดาอิ่มเจ้าจำกินคนได้ยินว่าอยากเข้าน้ำหมากลงไหล จิ้นป่าใหญ่สลาพังจัก เขานั่งจนกินตรา มาจากกินจีวานิปะปะกีของตันเดาอย่าย่อนอย่าเออผ่อนตันกูกำไรสูอย่าด่าอย่าได้ว่าตามตี อาหารดีแกงกอกสู่จ่อยบอกสู่อันอันเดือมีปัน ที่มีปันที่ทนเอออิ่มดนปาโลปาโล กินพอใจตุงสิ่งกันอิ่มเดียวจึงฮือเขาเมื่อเตอเปิดเหนื่อย เตสุมาตากิลันตาวายาจอกไหลจูดาวได้ยินข่าวอองคันกันเต้าเฮือตานแล้วจังการแก้วเสเมือง เขายินเกิงเกียนกังจูดาวดังซ้อนสายเต่าเบียงไงกินเกิกเนื้อยาเติกสายฟอง ปังปาองโนเต้าจึงเป่าดาวปูนี้จำเดินดีเร่งไปดังตามไต่กองธรรม มาจำนำเจนจากหือเจ้าผ้าผากสีวีตดบ่มีสักหยาดไข่ไร้ขาดคำนี้นี่จา อาเสสุวัตาปุรุขังนานาปาราตาตังตุมังยะทาเวสันตรังรัตถาปปะเสนติอตุสกัง โพดูนาเปิ่นตั้งหลายส่วนพญาเวสันตราตอนใหญ่เปลี่ยนตียาจ้องไผ่ยินดี เหมือนดังไม่ตอนมีร่มกว้างคนจอดสร้างสุขบ้านตรองดกหวานร้อนหมากเปิ่นยาหากเอาเอากิน ร้อนเดือดินมีหมากตามใจมักหากไปมาคนปาดาใจผาดตัดไม่ขาดด้านเปือ เป็นบาปหรือตูดใหญ่อันนั้นใจสันได้ความนา ก็อุปมาดังเจ้าตอนผ่านเผาใจบ้าน เต้าเหือตันพร้อมแล้วจังการแก้วเจนนี้เหตุเบอร์เจ้าสีวีสอนสอหือเต้าตอนปอดาไปมีสันได้เบาต่างเป็นดังไม่ตอนนั้นตานมั่งเสกันนั่นแหละอาเจสุวตาปุรุขังดูดาเปิ่นเจ้าเดาไม่ตอนเราลมกว้างมีแตบข้างตั้งไปตรองไว้แรดูกตามมักถุงปึงใจคนเตียวไปไกลไปรอดยังรอมจอดเอากินดอนเดอดินมีหมากตำมักงากหวานใจคนผู้ใดตัดขาดป่าไม่กาจิบหายคนสีได้จ้าใจร้องดำให้ทำหาอุปมานั้นใส่หักมาได้ตอนทำตันก็ตำตุดหมากหือได้ผากสีเมืองคนนั้นเออร้องให้จ้าใจเก่ากันไปก็อุปไมยดังอันเดียอาเจสุวัตตาผู้รุขังป่าองคำนั้นสุดเหมือนดังไม้นี่โขดเป็นใบเกิดมาในแห่งห้องพระเตดต้องเดอดินเป็นที่ยินดีมากแก่คนดากไปมาเตียวมังกาเข้าสู่ยังรอมอยู่เอาใจคนปุ่งได้ตัดขาดเหือไม่กาจิบหายคนเตียวกายร้องไม่เบาได้ยังเย็นใจมีสันได้ดูดากอันนั้นหากเหมือนกันส่วนพญาเวสสันตราตอนใจกว้างเป็นที่คนไผ่อ่างยินดีเจ้าสีวีขับผาคือเจียนจางเมืองไปก็อุปไมยดังอันแล้วอาเจสาสุวัตตาโพรุขังดูนาเจ้าเราเอ๋ยส่วนพญาตนปาเสดเหมือนดังไม่ติ้มเกิดกับเมืองมีดอกเดิงเปียงซอยดุงใหญ่น้อยเจือจันมีรสหวานต่างๆเปลี่ยนที่อ่างยินดีคนราวีตัดกิ่งป่าไม่มิงจิบหายคนเสียได้มีหมากอันนั้นหากสันได้อุปไมยกล่าวไว้ดังเต้าไทยใจดีตดบ่มีสักเหตุภัยไรตดบ่มีสักหยาดไผ่ไรขาดขับกาก็อุปมาดังอันแด เอวุคาอิจาตาระหาคนตั้งหลายแถวเท่าสาวหนุ่มเนายิ่งดำบ่าวสาวรำที่ถอยพุงใหญ่น้อยปันกังที่ออกข้างสุขเศร้าให้โรเจ้าเจ้าเมืองยินกัดเกิงลำบากเต้าจังปากเสียเมืองจำเดินเดินเก็บไผ่นาโดยตามไต่กองดีอติยคาวิสาวาราปมโปโมผีผู้สลัดเมมดอาเดลำพุงปฏิวัติเต็มบาทคนนั้นอยู่เผาผาศาสตร์ในนางที่ออกข้างจ้าใจร้องไห้โหดหิวตายดอดตอนตายอำนาจเปิดเจ้าจังก้อยกาดสีมีสาวสีงามยาหยาบน้ำตาอาบเต็มออกสะดุ้งต้องใจสั่นเต่าเต่ากิ้งปันเดดอนหมากเล่นนาเอทิโยอันว่ามูนางอาเคอเมาหนุ่มเนื้อจอมนางโปกาวางท้องใหญ่ที่ออกให้เสียได้หมู่พามหลายข้าคอยร้องรำถอยปานี้ซึ่งพระจอมศรีใจกว้างจังผังตั้งเมืองเมืองหลวงคนปังปงตุงหมู่ร้องสาสู่สนเงาหัตถารุหานายจ้างเมากิ่งสันนายมาปั่นเซลเซานายเกวียนเมาโมมืดไผ่น้อยอืดเกิงใจน้ำตาไหลส่งไม่ตีออกให้ถึงตายเจ้าเจไผ่ได้เล่งไผ่จังปล่อยไปเสียเมืองจำเดินเดินจอมจึนไผ่ผ้าตื่นเสียได้หมู่พามหลายเจ้าเจ้ายินสุขเศร้าโมเมายาจ้องเงางาเงียบน้องให้แหบหิวตายที่ออกตายรารุมน้ำตาจุ่มน้องเดิงไปใต้เมืองในเพียนทนหน้าแก่นอาธรรมเขามาตำใส่ตูดว่าไรสุดครับนี้เจ้าใจดีจักผากติ่งเจนเจนจางยามเดียวจะแดสตาหติสติตตวจังสันสิวองอาจเจ็ดด้อยราดโอยตานอันมีใสจานาคันคำปาดแก้วมุ่งมาดใหญ่ๆผ้าป้องหูไปเปิดคำล้นเดินดูงามนายหูตามคอปาดนายใต้อาเสียใจ เจ้าจอมไทยจากผาดเมืองกว้างห่างเย็นมองจาเลสตาเสสาเตตัวเจ็ดน้อยไหลมามิ่งพร้อมตุ้งสิ่งดูงามเต็มคำลำมุงมาดมาแก้วอาจอันคำเจอมาสัมเตจาดมาแก้วอาสาในดุสาดังจังวินไปเตียวต้องคืนผ้าป่องยามเดียว นายมาผู้เสียวสลาดขี่มาราดอ่านคำมือกว่ากำไม่เสียเลยเลยแป้สองคำเต้าตอนงามผ่านเพียวตันเลี้ยวออกเวียงไปจาเลสตารเทสเตตัตวาเจ้าก็หือดอนดีไกวกวัดเกวียงเจ็ดด้อยเตียงเป็นตันจือปากันกินตองอันใส่ยองยางอูหนังสือมุงอมขาดคือร้อนดาดงามดีสารถีผู้จราดขี่ร้อนดาดอาสามือกว่ากำปืนปาดมือซ้ายวาดธนูใจพระจอมไทยตานแล้วจังการแก้วเสเมืองจาเดสตาอิติสติตตานางสาวสีจินจอยทนเจ็ดด้อยดูคันขี่รถยานป้อมกูขึ้นนั่งอยู่เสียงสมเวียนตำรงใส่ก้อยปังปิ่นซอยจากคำสองตาดำว่าวัดเจอเต้าราชบนมีผ้าดับดียันยองเก้าจ้องดูงามดอกไม้คำตามเกตรู้สมมาเป็ดปุญญังสาใบแบงหอมเนื้อสูบสอดเสือเดเรคำเจนจากำย่อยแย้มสองแก้มดังผิวคำผ้าตอนทำองอาจตันเอวกาเจนนี้ภาคสีวีเบาอยู่จะเข้าสู่ดองไปจาแลสตาเทนุสเตตัตวาเจ้าก็ฮือแม่วูน้องเบาน้อยเจ็ดด้อยเตียงเป็นตันกับไตรคำคันดุงใหญ่แต่ตั้งใส่นอมโบเจ้าจมูบุญใหญ่ปดไปหือเตตันเกคนผ่านมารอดเต้าไทยตอดตันไปจากกาไก่ผักห้องพระเตต้องเมืองตอนจาเลสตาตาสีสเตตตาขายังรำใหญ่น้อยทดเจ็ดน้อยตำตันขาซ้ายขันหนุ่มน้อยหากเจ็ดน้อยเหมือนกัน เต้าตันปันตุงสิ่งจางมามิงเกวนไกวนางสาวใสจืนจ้อยตรังเข่งซอยสังวัน เจ็ดน้อยคันเบากาดเต้าที่ราดปองตันผ้าผู้บานเบาอยู่จากเข้าสู่ดองไผ่จาแล ตาตาสียังเพียงสนากังยามนั้นอาสาจันเกิดกองแผ่นดินดองปุ่นกูนางโอป้องยาเยกน้อมคำเขิกจอมบาน จากขาวันไว้วันผ้าแม่ปันรายเดิงตู้ตั้งเมืองจู้ดาวปังเมื่อเต้าก็ฮือตานก็มีวันนั้นแดง มหาสัตตุอันว่าโพธิสัตว์ตอนดำเลิศก็บังเกิดหือเป็นไปยังไตยาวัตถุตันเบาน้อยได้อ้อยได้เจ็ดน้อยเจียงคัน เป็นสัตมากาตันลำเลิศปรากฏเกิดลือสาเกเต้าพญาและเสนามาตนังปจานาราเดสัตถี กหาบดีเรโปกะพร้อมจูนาจันจาวาเจ้าพญาเวสสันตราตนใหญ่ผงคาไผ่ครับนี้ ยังเบาหน้ากองดีตานใดปดใบให้เออตานไปเขาจากกันไปทุกตีเสียงกองมีสาวสาวอันนั้นแหละ ทีนาวุตังเหตุนังอันกาถาปันธนาจึงจอยพายอดซอยเทศนา ในจริยาปิตกาวาเทธาวัตตติสตุตุมุโลเประโวมหาตาเลนาตังนิอารันติ ปุณาตานังตุติสุดังนี้ ดูดาสาปุริสาอันว่าสิ่งมีนั้นสาวสาวคือผ้าผ่าได้ผลดอมเสียงรือรมมีกองอากาศร้องอือตือ เสียงเกิดคือดังสูตรพ่อว่าเจ้าพามโพดโอยตานผ้าผู้บานยอดหญิงเจ้าจอมมิงปองตัน มีประมาณเบาน้อยได้อันได้ร้อยดีดีเจ้าจักนี้ปัดผากได้เจนจากตกไป แต่นี่ไปเมื่อนาเราสักเจ้า เราเจ้าขาแขนใจจังหาไปดังเต้าตอนปราบดาวใจบุญนี่จ้า อย่าจากาพุงอย่าจอกจูนาให้ปั่นบามโอเมาเต่าคนเก่ากังกาดเป็นดังตอนมือขาดสิตอน เรารำร้อนร้องไห้จะใจเก่าเสียได้มากแล้ว ตามมาทางปากาเซนตุสัทธาอาหาสัทธาพระพุทธเจ้าจักสำแลงยังอัตถาอนันมาหือแจงพระจึงเสียงเทศนา เป็นคาถาวาติสุมัตตากิลันตาวสันตันติวานิปกานิขามันติมาราเจสิวินังรัตถาวตานุดังนี้ ภิกขเวดุดาภิกขุตั้งหลายอันวายาจอกหลายมนมากเขาลำบางโอเมาเลียนกุนเก้าจูดาวกิ่งเกิงเต้าเต่าเนอดิน ปังนารินจากผากเสาป้าจากเจนจ้าเจ้าจอมใจแรงไผ่โดยตามไต่กองทำตานแด เมื่อนั้นเทวดาได้ตุ้งขอก ก็ไปบอกแก่เต้าเมืองไปอันอยู่ในจมพูทวีปฮือเขาริมมาปัน ว่าพญาเวสสันตราตนใหญ่เต้าป้อนไปนางงามจ้างไปรำมามิ่งตันตุ้งสิ่งหลายอัน จะเข้าสู่หิมาวันป่ากว้างออกบทสร้างเป็นจีได้ว่าอัน ยามนั้นเต้าพญาหลายหมู่อันเขาอยู่เมืองไกลรีบเที่ยวไว้มาสู่โดยอานุภาพหมู่เทวดา หากสัญญาไปบอกเต้าตุขอกราชาจนกันมารับทานตอนแก้วได้เดียวรูดขึ้นเมื่อวันนั้นแล ในเมื่อมหาสัตว์เจ้าตานแลตอนแก้วก็ขนิ่งใจว่ากูจังไปอยากาศสู่สู่ภาษาปุดี อันเป็นที่สาสดีปอเมขออนุญาตเตปอเป็นจีในรายที่กลางคืนนี้แล้ววันผูกจังกาดแก้วออกเมืองไป ตอนแก้วเวสันดรอันสอนไปด้วยมาสินทุวาราชประดับอาจดูดีส่วนนางมาที่น้อยนาดก็ไปตามบ้านบาทผู้ตอนวันนั้นแล้ว ตามทังปากาเสนตุสัทธาอาหาพระพุทธเจ้าจังสำแดงอัตถาอันนั้นมาหือแจงป้าจึงแจงเทศนาเป็นคาถาว่า อามันตายทาราจานังสัญจยังธัมมิกังวารังอวารุทธาสิมังเทวากังกัจฉามิปะปะตังดังนี้ ภิกขเวดูดาภิกขุตั้งหลายอันว่าพญาเวสสันตราตอนย้อนหยุดขับไว้หลุดอำลา เปิดจังขออนุญาตสิ่งเต้าที่นาดปิตาจึงเจียนจาเมื่อนาวาคาเดมาราชาเจ้าข้าลุงเต้าองคัน ได้หือตันจ้างเพิกจ้างเมืองเยือกเป็นกันเสียงเนืองนั้นจูดาวมาโสเต้าตอนค่ำ โลดพังกำหมูไผ่ว่าตูดใหญ่ดีดีข้า ขับข้านี้เจนจากฮือปั้นผากเสเมือง ยินกัดเกิงเดิดไม่ข้าจังในนี้ไปตามหัวใจไผ่โสข้าได้ ข้าได้โปพยาขออำนาพระบาทเจ้าเมื่อผุงเจ้ายามดี ข้าจังหนีเจนจากคือปั้นผังเมืองตอนคำป่าป้ากำได้ตูดหมักน้อยสุดสันใด ยังมีในลูกเต้าโปเป็นเจ้าจงคำมาข้าวันตาเบาขาดข้าไว้ป้าบาทเจ้าจังไป เยหิเกจิมหาราชาข้าเลโปพญาเป็นเจ้ายศตู่เต้าลือใจคนพุงได้แดงดาทนนาจือพุทุจน เกิดเป็นคนในโดกในกอง สาสัก คำสมปานวานยับกว่า ควันเด็กผาตีไปต้องลองในตีไม่เข้าสู่ไก่อาบาย เป็นตุกไหลกำกังเบาได้หนังเย็นใจเลนา สุหังสกิอาติสาสิกาเลโปเป็นเจ้า ข้ารุ่งเต่าหันบุญกระทำบุญอันกว้างได้หือจังเป็นตัน ไผ่บันดาลขับจากเลยปั้นผากเสเมืองหือกันเกิงเดินไม่ข้าจังลาพามบาทไทยนี้ไป เขาของได้บนหมู่ไว้เต้าอยู่สวยกำจาแด อาคันตังปฏิเสวิทังคาเลโปพยาเป็นเจ้าข้าลุงเต่าจังไปสู่ป้องไปป่ากว้างอันอยู่สร้างเป็นจีกระทำปารมีภายเปอันเต็มไปโดยจัดเจอสัตว์หมูเนอลงไหลเสือสิ่งหลายเรียดจ้างสัตว์สิ่งสร้างอาศัยเต้ามีใจจงอยู่กับโดยหมู่ชีวิตสวยสมบัติราดื่นสนุกจึนยังกามก่อนเตออัฏฐมหาสัตตุอันว่ามหากษัตริย์ตนน้องอาจจะโดยเต้าที่นาถปิตาโดยวาจาหลังนี้แล้วตอนนอกแก้วโดดนีนาเข้าไปสู่มาดาตอนเมปือขออนุญาตแต่ตอนตูจึงมีอนุสรณ์โอกาสยังบทบาทกาถาวาอนุจานาหิมังอามาปาปจามมารุสติโสหังสเกอาสิสจิยะจามเนสเกปุเรรังนีข้าแด่แม่เป็นเจ้าข้าลุงเต่าจังไปสู่ป้องไปป่าไม้เจิญแม่ให้ความดีขียาเทศนายังตานาขันบันสองก็สะเดสบุรมนกาลกุลเต่านี้ก่อนเด